ครับสวัสดีครับ กับผมพลทหารประยูรุ่เรืองกิกุนะครับ ก็วันนี้ จะมาพูดมีเรื่องสามหัวข้อนะครับ ก็จะมาเป็นทหารทำอะไรมาบ้างนะ คือ ก่อนมาเป็นทหารคือทำงานที่ลำพูน ทำงานเกี่ยวกับ โรงหลอมอลูมิเนียม ทำงานได้ประมาณ สามปีแล้วก็ แล้วก็มีมาลงชื่อเป็นทหารลงชื่อทหารแล้วมาได้เวลาจัด จัดแล้วก็จัดได้ใบแดง <laughs> แล้วแต่นะครับนี่คือจะสมัครใจจะสมัครเป็นทหารเลยก็ได้แต่ วัดดวงถ้าวัดดวง <laughs> ว่ามีโชคมีดวงดีแค่ไหนไปวัดดวงก็เลย จะได้ใบแดงพอดี จะได้ใบแดงก็เลย ได้เวลาวันวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองหกสี่เนี่ยคือไป เข้าค่ายทหาร เข้าค่ายทหารแล้วก็ ฝึกฝึกกันเพื่อนๆเพื่อนๆบางคนที่ ไม่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากันก็ เคยเห็นหน้าเคยรู้จักกัน อยู่เพื่อนๆที่อยู่ลำพูนบ้างแม่ระมาแม่สอดท่าสอยา ท่าสอยาแล้วก็อยู่ แม่ว่าหลัวอะไรพวกนั้น ที่ไม่เคยรู้จักก็รู้จักกัน ก็ดีครับเป็นทหารก็ดี ที่ ได้รู้จักเพื่อนๆแล้วก็ มีเกี่ยวกับครูฝึกเกี่ยวกับ ผู้หมวดผู้กองอะไรจาอะไรพวกนั้น คือ ที่เมื่อก่อนอยู่บ้านนี่ไม่ไม่เคยรู้จักเลย ใครได้ยินแต่ทหารแต่ไม่ ไม่เคย เป็นไม่เคยเป็นนี่คือไม่เคยรู้จักว่าทหารจะต้องใช้ชีวิตยังไงมีระเบียบวินัยยังไง ทหารนี่คือ มีระเบียบวินัยดีมากครับ เวลาเขา สั่งเมื่อก็ให้ไป เวลานั้นก็กลับมาเวลานั้นก็ตามเวลานี่ คือ ก็ให้ ต้องไม่ ก็ขาดลาหรือขาดอะไร ก็คือ ข้อข้อที่สองนะคือเข้ามาเป็นทหารรู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจคือในชีวิตครั้งหนึ่งก็มาเป็นแค่ <laughs> สองปี
แล้ว มีเงินเดือนมีอะไรให้ บ้างไหม
ก็มีเงินเดือนครับมีเงินเดือนมีอยู่แล้ว มีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงอะไรพวกนั้นนะฝึกฝึกเสร็จแล้วบางคนก็ได้ขึ้นชายแดนอะไรพวกนั้นมีเบี้ยเลี้ยงเพิ่มขึ้น
แล้วตอนนี้อยู่ไหนทำงานชายแดนเปล่าอยู่ไหนชุดอะไรมั่ง
ก็ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือทำงานที่ชายแดนท่าสอยาย อยู่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือที่ชาสุห้า เกาะกะลานเรศวร นี่ก็คือทำงาน อยู่นี่ได้พบปะชาวบ้าน เมื่อก่อนนี่คือไม่เคย คุยต่อหน้าคนเยอะๆนี่ <laughs> ไม่กล้าคุยครับเมื่อก่อนนี่คือตอนนี้ก็ รู้สึกว่าได้คุยต่อหน้าคนเยอะๆแล้วรู้สึกว่า ครั้งแรกคือตื่นเต้นมากเลย <laughs> พูดไม่ค่อยถูก
แล้วจะปลดประจำการเมื่อไหร่เดือนไหน
โปรประจำการก็คือ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจุดถึงนี้ ก็ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็โปรดนี่คือ แล้วแต่บางคนว่าจะวางแผนชีวิตอยู่ยังไงแต่ ของผมนี่คือคิดว่าไปสมัครทหารพราน แต่ วางแผนไว้คือเออไปสมัครทหารพรานใช่จะได้หรือไม่ได้นี่ยังไม่แน่นะ
แล้วจบ ทหารพรานเขารับมอะไรเอ่ย
เขาล่าม มสามขึ้นไปทหารพรานมสามขึ้นไป มสาม แต่มอโต้นี่เขาจะไม่รับ <laughs> เอาไป
อ๋อแล้วก็
มสามขึ้นไปถือจะเข้าสมัครได้
ถ้าสอบไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรต่อ
สอบไม่ได้ก็ ก็ต้องหางานทำที่ พอเลี้ยงตัวเองได้ <laughs> เลี้ยงครอบครัวได้หางานทำที่ ในเมืองนี้ แล้วแต่ชีวิต บางคนอาจจะมีงานที่ดีอยู่แล้วแต่ปลดแล้วไปทำต่อ แล้วแต่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปสมัครไปท่าพระสมัครไปอะไร นะเพราะว่างาน ทุกอย่างเป็นงานหมดแล้วเราเราจะวางแผนว่า จะทำอย่างไรต่อว่า ต้องคิดว่าชีวิตอนาคตต้องไปอีกไกล เราดูแลพ่อแม่ ถ้าบางคนก็มีมีมีลูกมีเมียเนี่ยถ้าดูแลลูกเมียก็ ภาระเยอะขึ้นหน่อย ครับก็ <coughs> เตเลบางอย่าง คือว่าดอกปุดอกเวก่อนนะว่าเลิกเลแกสื่อเลแกว่าที่ตัวสื่อว่าเนี่ย เล กมตาแกสื่อแล้วโด อัทอที่ตัวแกสื่อว่าหาท่อกำมันดันเลยว่าชั่วโมงบะก็แกมาดันเลย เลสมาธาพามดาลานิเตเจ เลแกยามดาติเย โยนเมนิทวก็ชเนนี่เล แก ใบภาษีเนี่ยมัน คือชายแดน ในใบภาษีอะไรโนโอกาสในสู ก็บ้าก็ได้มีสมา ในสี่ถ้าจบมหกสมาในสี่ต่อ ได้มีโควต้ามีอะไรเยอะ สมาในสี่แต่กรณีนี้แค่นี้ ก็ ฝากถึงน้องๆที่ไปเป็นทหารใหม่แล้วนี่นะครับเข้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ก็ ไม่ต้องเอาอะไรไปมากนะครับเตรียมใจแล้วก็กางเกงในครับ <laughs> แค่นั้นนะครับกางเกงในอะไรพวกนั้นเราเตรียมไว้กางเกงในอย่างน้อยก็สามสี่ตัวนะ เงินเงินอะไรพวกนั้นไม่ต้องเอาไปนะเอาแค่ร้อยสองร้อยพอ คือเข้าไปแล้ว เขาไม่ให้ใช้แล้วเงินนาฬิกาอะไรพวกนั้นเขาให้ถอดหมด
มีมีข้าวกินฟรีป่ะ
มีข้าวกีฟรีมีดีทุกอย่าง <laughs> แต่ถ้าเข้าไปฝึกเสร็จแล้วนี่คือคือกอร้อยแล้วนี่ สบสบายครับได้คือถ้าได้ขึ้นชายแดนนี่ ครับแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ